ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกับเรากันอีกแล้วโซน่าเอคิปกับผมโซล่าและ
โลน่าฮะ
ครับเราก็อยู่กับเกม Final Fantasy Heavensward อีกแล้วนะครับ
ทำไมต้องสวอร์ดีคะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับคุณดูน่า
นั่นสิ
โอเคงั้นเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ถุย ชวนมาแล้วก็ไม่ลงลงอะไรลงอะไรบ้างมาเลย
ลงละมุด
ละมุด ละมุดละมุดนี่ผลไม้ปะ
ไปกิ้ง น้ำมันละมุด เอ้าละมุดเป็นผลไม้
ละมุดละมุดนี่ที่มันทิ่มมือปะ
นั่นมันหมุดไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอก็หมุดไง
กลับไปเล่นบ้าน
ละละมุดนี่ที่เขาที่เขาอมแล้วมันฟันไม่เข้าปะ
อะไรวะ
อันนั้นตะกรุด
อะไรอ พอดีไม่รู้เรื่องแบบนี้
ไปลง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 
อ๋อ
ไม่ให้เวลาทำใจดิ ก็เดี๋ยวจะมาไกด์ให้ฟังกันนะครับ ก็ ระหว่างมันรอมันเขาดาวเราก็
เขาดาว
อธิบายอธิบายให้ฟังกันก่อนว่า ละมุดที่เราจะลงเนี่ยเป็นละมุด extreme ซึ่งแท้งต้องสวิตช์ด้วยแท้งใครไปเปิดก่อนคนที่ยังไม่ได้คนคนที่เอ่อเป็น sup เป็นเป็น sub tank เนี่ย ให้ เรียกว่าไงนะ
ให้รอนไฟฟ้าตก
เออให้รอฟ้าผ่าแล้วก็ไปเก็บไฟฟ้ามาสามอันนะครับสามอันเท่านั้นนะ สามอันแต่แต่พอไฟฟ้าไฟฟ้ามารีบรีบเก็บนะครับไม่งั้นแท้งหลักจะตายรีบเก็บครบสามอันเก็บเก็บครบปุ๊บก็ไปสวิตช์เลยนะครับ
อย่าเกิน อืม แทงแทงแรกแทงแรกจะยากหน่อยเพราะมันต้องรีบ
อืม นี่นะทำไป
ถ้าไม่อยากถ้าไม่อยากวิ่งไม่อยากรีบก็วิ่งไปเปิดละมุดก่อนเลยฮะ
สามอันนะครับ
มาแป๊บใจเย็น
แต่ดูจากทรงแล้วเขาคงนำก่อนนะครับ
อีกคนหนึ่งไม่บัฟเลยรอก่อน
ความจริงมันต้องบัฟเดียวกันนะเนี่ยมันต้องมันต้องบัฟเดียวกันว่ามันไม่ได้ช่วยตี
อืม บัฟไปนี่ไปก่อนไง
ไปเลยไหมต้องต้องต้อง ready check ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเขา ready check ให้ก็ได้ไปเลยก็ได้ปะไปเลยเลยอ่ะ
จ้าลูกโอเคไปแล้วจ้า
ไปทุกคนพร้อมอืม
แต่ละหมุดดีนะละหมุดดีที่มันมันไม่เดิน
อืม
ละหมุดมันไม่เดิน
เดินโคตรน่ากลัว
<laughs> ละหมุดมันไม่เดิน
คนหลอนเลย
เนี่ยสังเกตแทงแทงเขาจะ เอ่อไปเก็บ
ไอ้คนหนึ่งไปเก็บแล้วน่ะสองละ
อ่าสองแล้ว
อีกอันหนึ่งอยู่นี่แทงอยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวก็ต้องรีบโทร
ให้เราให้เราโฟกัสแทงไว้ด้วยนะครับเนี่ยเพื่อดูว่า buff buff เพื่อนเราหมดเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวละเดี๋ยวก็ตาเราไปเก็บบ้างละอ่ะ
อ่ะเนี่ย ยังไม่ต้องรีบเก็บนะฮะ ข้างหลังข้างหลังเกิดเหตุการณ์นี้ฮะคนติดไอ้นี่ติดเปียคนติดเปีย
ส่วนคนเล่นคนเล่นดิพิติดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายอันนี้เราจะไกลเฉพาะแทงอันอื่นอันอื่นเรายังไม่พูดถึง
พูดไว้ไงบางทีถ้ามีสายฟ้าติดตัวให้ไปช่วยด้วยคนที่ติดเปียค่ะ
อืม
จะดีใจมาก บางที healer ไม่ได้มีไฟฟ้าตกตลอดไง
แล้วไฟฟ้าไฟฟ้าในฉากอย่าให้มีเยอะนะครับอย่าให้มีเยอะเกินกี่อันสามอัน
มีเยอะเกินนี่คือ คนโดนไฟฟ้าฟาดนี่คือเจ็บนะเจ็บหนักมากด้วย เราไม่ต้องเก็บก็ได้เอามาปีรีบเก็บไฟฟ้าเดี๋ยวก็
นี่เขารีบเก็บเกินไปไหมเนี่ยจริง
โฟกเลยก็ได้นะที่จริง มันเหลือแปดแล้ว
ความจริงก็ช้าๆตรงไหนก็ได้นี่ผมรีบไปหน่อย คนที่เล่นพาดินนะครับคนอันไหน buff ได้ buff นะครับ ป้องกันนะ buff buff ที่แรงก็ได้ไม่ใช่ buff ไม่ทุกอันใจเย็น
เนี่ยไฟฟ้าวิ่งเก็บ
พยายามไม่แทงหรือฮิวเก็บก่อนก็ดีนะอย่าอย่าเพิ่งรีบถ้าไฟฟ้ามันจะเยอะใครเล่น healer ก็กดเก็บไปเลยก็ได้นะ มันโผล่ก็เหรอ
อืม
ไปเลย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 ไปดิไปยังไปยังไปเลยไปยังเออไปแล้ว
ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ถามว่าทำไมต้องเก็บไฟฟ้าถ้าไม่เก็บไฟฟ้าที่มันฟาดตู้มนี่คือทีเดียวตายค่ะไม่แต่แทงก็ตาม
yes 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 ระวังไฟฟ้าที่ผ่าที่พื้นด้วยนะครับเวลาไฟฟ้าผ่าพื้นมันจะแอบอย่างเงี้ยเป็นแบบมาวันเออมีมี
นี่นี่นี่ลองดูที่ดูยัง
ผ่าถ้ามัน ถ้ามันผ่าลงไปในน้ำมันจะมีไฟฟ้ารอบๆอีกทีนึง เนี่ยอย่างเงี้ยระวังด้วย ครับโอเคเดี๋ยวนะแล้วใครมันเก็บทั้งหมดเลยแล้วจะเหลือให้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะหนึ่งอัน สองอัน
นี่ตรงนี้นี่อันนึงนี่อยู่น่ะ
สามอันครบแล้วจ้ะ
โอ้
ไม่ยากครับไม่ยากค่อยค่อยค่อยๆเป็นค่อยค่อยไปแทงไม่ซีเรียสครับด่านนี้ที่ผมรู้สึกว่ามันซีเรียสมันจะซีเรียส อี ดี พี เอส เนี่ยแหละจริงๆ
ทำไมเหมียวเหม็นซีเรียสเลย
ดีพีผมผมเห็น
ดี พีเอส อ่ะ
ดี พี เอส ตีไม่ค่อยทันไอ้ตรงเนี้ยแต่ก่อนนะแต่ก่อนแต่ก่อนไม่ใช่ทุกวันนี้แต่ก่อนแต่ก่อนได้เลยเลยเลย
ทำไมเหมียวไม่เห็น
ตบแม่งเลย
ก็ไม่เห็นเครียดเลยตอนไหนก็ตาม
เลยแปะแปะเฟียเฟียข้างๆใครช่วยเพื่อนหน่อย เออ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 
โอ้ยขอบคุณมากที่รัก healer ดาว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นเห็นฟ้าผ่าเมื่อกี้ไหมฟ้าผ่าเมื่อกี้คือคือถ้าเกิดไม่มีไม่มีไออีอี buff นี่ก็คือตาย
เหลือสิบสามแล้วไอ้ท้องเก็บแล้วใช่ไหมจะได้ไปไล่เก็บไอติม
ฟาดไปแล้ว
อุ้ยอย่าหันมาทางนี้นะหันมาทางนี้นะ
combo combo สาม combo สามพอดีอ่ะ ตีดิตีก่อนแทงแทงโว้ยชิบหายละตายแน่ตูแทงก็มันไม่เอาเอ้ยเอ้ยแทงชิบหายแล้วเหมียวแทงมันไม่เอาไปอ่ะ
ถ้ามันหันมาทางนี้นะ เห็นละ มันก็จะซวย
อันนี้คือมันโผล่แล้วมันก็ไม่หันมาดูนะครับ
อืม
เออขอโปรเทคหน่อยจ้ะผมจะวิ่งไปเก็บสายฟ้าต่อละ
สิบห้าวิทันไหมเนี่ย
ทันถ้าสายฟ้าครบครบเอ้ยตรงนั้นกลุ่มนั้นนะสามก้อนตรงนั้นนะจะเอาให้ไวเลยเอ้ยแมะแมะแมะ คามอน
<laughs> นี่แหละก็แต่เล่น healer เขาจะฟังแล้ว
ผมจะเน้นๆไปทางด้านแทงก่อนแล้วกันเนาะถ้าเดี๋ยวถ้าเกิดถ้าเกิดว่าใครจะเอาไกด์ของ ดี พี เอส หรือของ ฮิว เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะ
โอ้โอ้โอ้เล่นด้วยความแหลกที่
แล้วก็แล้วก็ถ้าเกิดมี buff อยู่แล้วอย่าอย่าเผลอไปวิ่งชนอีตรงอีอีอีสายฟ้าเพิ่มนะมันจะกลายเป็นสายฟ้าแดงซึ่งมันทำให้เราโดน damage ไฟฟ้าแรงขึ้น มันจะเป็นอะไรที่เท่มากๆเลย
ไม่มีไฟฟ้า ไฟฟ้าเต็มแล้วตูด
หืม
แทงคนเดียวใช่ไหมจะได้ไปวิ่งเก็บไฟฟ้า
อืม
โอ้ <laughs> ดินจาแย่งอ่ะ ไปเก็บแป๊บเดี๋ยวมา
เดี๋ยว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 จะบอกว่าแทง buff กำลังจะหมด
ไปเก็บเนี่ยไฟฟ้ากดใหม่แล้ว
ไม่เป็นไรไฟฟ้ามาละไฟฟ้ามาละเก็บเลยเก็บเลยเก็บข้างหลังเข้าไป
เก็บดิเก็บไปดินตัวละ แล้วก็เก็บก็ได้ ให้บัฟไปนั่นกันหมดพอดีเนี่ย
ก็ประมาณนี้นะครับแทงก็ไม่มีอะไรมาก
มันจะวุ่นวายตรง ไอ้นี่ไอ้สายที่มันเชื่อมเชื่อมกันมากกว่าที่จริง
ความจริงวุ่นวายจะเห็นที่เห็นวุ่นวายจะเป็น
ไอ้นั่นอ่ะ
ดี พี เอส มากกว่านะเพราะว่าไม่
เนี่ยไอ้สายที่มันเชื่อมเชื่อมเนี่ยไอ้สายที่เชื่อมเนี่ย
โอ้ my god โอ้
เพราะมัน ต้อง
my god อันติเลย
ใจเย็นใจเย็น สคอล่าน่ารัก
เออ
อ้าว
อ้าว แล้วมันวิ่งเข้ามาสายวิ่ง
มันเริ่มมาอยู่ข้างหลังก่อนดีกว่า
วิ่ง วิ่งเข้ามาหาสายฟ้าเขาทำไมไม่เข้าใจ
เห็นละเห็นละเห็นละเห็นแล้วอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวนี้อ้าวตามเลยอ้าว
วิ่งหาสายฟ้าพี่โถตอนนี้เขากำลังจะหมด
เห็นละกำลังไป
ไปแล้วแทงแทงด่วนด่วนแทงเลยแทงเลยไฟฟ้าเร็ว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 หมดแล้วจ้าตายตายแน่เออโอ้ยอยู่ได้ไงวะเนี่ย เออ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 ตาย
มีเริ่มอยู่ไหนอือ
ครับมันก็จะวุ่นวายประมาณนี้ระดับหนึ่งแต่ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะตราบตราบใดที่แทงมีสติแทงมีแทงทุกคนที่เล่นใครจะเล่นแทงผมพูดเลยว่าต้องมีสติในการเล่นนะครับ
แทงนี่
ไม่ว่ามันจะมีเฮอะไรเป็นพิเศษแบบว่าอยู่ดีมีอีเวนต์อะไรขึ้นมาเนี่ยก็อย่าอย่าตกใจอะไรไปเพราะคุณจะลงดันได้ได้เกือบได้เกือบทุกดัน ผมเริ่มวิ่งเก็บสายฟ้าแล้ว
เออ
โฟกัสโฟกัสแทงอีกคนหนึ่งไปด้วยนะครับไม่รู้พูดไปหรือยังน่าจะพูดไปแล้ว
ไม่ต้อง
อ้าวแล้วใครมันเก็บ
ไอ้นี่ไงเห็นมันชื่อคนเหนียวเปล่า จะตายแล้ว ตายแล้ว <laughs> ไม่จะตายตายแล้ว Healer อย่าเพิ่งชุบยังไม่ต้องรีบชุบฮิวก่อน กดอะไร limit break เหรอ
อืม แล้วสายใกล้ไปไหนอะก็มันเป็นไอ้นี่นี่ของแบ็กเมด
มันกว้างกันนะ
แล้วทำไมไม่ได้ใช้นั้นใช่วะ
เลยใกล้ใกล้ใกล้จบแล้วอยู่หน่อยเดียวจะได้ตายไหม
ทำมัน
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ไม่ตายดิไม่ตายให้ตายเออนั่นแหละ
ประมาณนี้
ครับประมาณนี้ก็ ก็ก็ก็เกมนี้ลงพวกนี้ก็จะใช้ความเมลให้ฮากอร่าเนาะ
อืม
เออ ก็เกมนี้ลงก็เป็นพวกเป็นพวกนี้แหละครับนะฮะใช้ความสามัคคีกันซะส่วนใหญ่ครับโอเค
มั้ง
ตามนั้น
แอบแหลกหน่อยหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ไกลอะไรต่อก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย